สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาใจ หายหายไปหลายวันมากเลยนะคะ วันนี้มาเรียนรู้ภาษาใต้วันละคำนะคะ วันนี้จะมาพูดคำว่าหวังเหวิดค่ะ ใครรู้จักคำว่าหวังเหวิดบ้างคะ ภาษาใต้หวังเหวิดแปลว่าเป็นห่วง คิดถึง หวังเหวิดนะคะ เวลาเรารู้สึกคิดถึงใครหรือเป็นห่วงเป็นใยใครภาษาใต้เขาจะพูดว่าหวังเหวิดนะคะ อย่าใช้ผิดนะคะ ถ้าแบบว่าเอ่อรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้เรื่องได้ราวเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะพูดว่าหายเบลอหายหวางไปนะคะ เราจะไม่ใช่พูดว่าหวังเหวิดไปนะคะ อย่าใช้ผิดนะคะ เดี๋ยวคนฟังจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยนะคะ เอาไปใช้กันได้ค่ะ ภาคอื่น หวังเหวิดหายเบลอ ภาษาใต้วันละคำนะคะ จากยาใจนะคะ ยาใจยายิ้มนะคะ หวังเหวิดแก่คนฟังทุกๆคนนะคะ ใครกำลังทุกข์คะ ใครกำลังเศร้าคะ ยาใจนะ ขอเป็นกำลังใจหวังเหวิด มีความหวังเหวิดต่อทุกๆคนมากเลยนะคะ ขอให้เสียงนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนลุกๆขึ้นสู้นะคะ อะไรที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ให้มองเห็นศักยภาพแล้วก็ทุกคนนะคะมีความเก่งในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรอะค่ะ มีความเก่ง มีความสามารถในตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ ทุกคนมีความสามารถและเราดีที่สุดในแบบของเราค่ะ หวังเหวิดจากยาใจนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย